น้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลังรั่ว ไหลออกทางหูทุกวัน การมีของเหลวไหลรินออกมาจากร่างกายเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะบางทีสิ่งที่คุณนึกว่าเป็นเพียงขี้หูหรือน้ำที่เข้าไปในหู ก็อาจจะกลายเป็นอะไรที่น่าขนหัวลุกมากกว่านั้นเยอะ มาร์ค ฮอฟแมน วัย ห้าสิบสาม ปี เผยว่าเขาตื่นขึ้นมาพบหมอนที่เปียกโชกทุกวัน แล้วก็มีของเหลวใสๆไหลออกมาจากหู ปัญหาของเขาคงอยู่ถึง สิบ ปี กว่าที่แพทย์จะพบว่าสาเหตุที่แท้จริงนะ คืออะไร มาร์คได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการภาวะน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังรั่วเข้าไปในหูหรือจมูก ภาวะนี้พบได้มากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แพทย์เชื่อว่าสาเหตุอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคอ้วน และภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ การรั่วไหลอาจจะทำให้ปวดศีรษะ ตามัว หรือสูญเสียการได้ยิน ตามปกติภาวะดังกล่าวจะรักษาได้ด้วยการผ่าตัด ผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะเกิดอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบมากขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะทำให้ติดเชื้อร้ายแรงในเยื่อบุของสมอง หากการรั่วไหลเป็นผลมาจากการผ่าตัดหรืออาการบาดเจ็บ มาร์คสูญเสียการได้ยินหลังการผ่าตัด แต่เขาบอกว่ารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมาก